สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปช่องของผมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีความรู้มาแชร์ให้กับคุณผู้ชมนะครับ จากการทดลองของผมนะครับ วิธีการขยายพันธุ์เจ้า ผักปังนะ เออเป็นผักที่เอาไปลวกไปทำกับข้าวไปทำแกงส้มนะ ที่เขาพูดกันล่ำลือกันนะครับ เป็นผักที่โตง่าย อ่าแล้วก็ขยายพันธุ์เร็วนะครับ ทีนี้ผมสงสัยระหว่างวิธีการขยายพันธุ์เอายอดอย่างเดียวมาปักนะครับ มาปักชำนะเออ กับ เราปล่อยให้มันเลื้อยนะครับ แล้วแล้วทีนี้เราก็ตัดยอด แล้วเอาแต่ละข้อสังเกตไหมฮะ นี่คือ ยอดที่มันเลื้อยไปนะครับ แล้วผมก็ตัดแต่ละข้อ แต่ละข้อจะมีใบออกมา แล้วก็จะมีตุ่มเล็กๆก็คือตุ่มยอดนะครับ ผมทดลองโดยการนี่ครับ อันนี้คือรากมันนะ ที่ผมปักชำเอาไว้ หนึ่ง ผมมี ผมตัดสองท่อนเลย นี่ แล้วก็เอาใบเนี้ย อ่า ที่มีตาเนี้ย กับตาเนี้ย มีอยู่สองตา เห็นไหมฮะ มีตาตรงนี้ กับข้อ มีข้อตาตรงนี้ กับข้อตาตรงนี้ แล้วผมก็ตัดระหว่างครึ่งตรงเนี้ยปุ๊บ ใช่ไหมครับ ส่วนการทดลองอีกอันนึง นี่ คือตัดระหว่าง ข้อตาเหมือนอ้อยเลยครับ เอ่อ ตัดเลยปั๊บ แล้วก็นำไปปักชำ ในดินเพาะนะครับ เป็นดินเพาะไอ้ที่เขาเพาะกล้านะครับ เป็นพีชมอสนะ ซึ่ง สิ่งที่ผมค้นพบก็คือ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นสองข้อตา หรือ ข้อตาเดียว มันก็งอกทั้งคู่ครับ และถ้าเราจะประหยัด หรือขยายพันธุ์ได้มากที่สุดก็คือ เราใช้แค่ข้อตาเดียวก็พอครับ นี่ ลักษณะ แทนที่เราจะเอาสองข้อ เออ เราเอาข้อเดียว เหมือนท่อนเนี้ย ถ้าตัดครึ่งปั๊บ มันจะได้สองข้อใช่ไหมครับ นั่นคือเราได้สองต้นนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ เอาไว้กินยอดต่อไปนะครับ ลักษณะของยอดผักปังที่ผมซื้อมานะครับ เป็นพันธุ์น่าจะเป็นพันธุ์ที่ที่เขาปลูก อ่า แบบ ใบใหญ่เจริญเติบโตเร็ว แล้วก็ อ่า ขึ้นได้ทุกที่นะ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูต้นแม่นะครับ ช่วงนี้ก็คือผม ไม่ค่อยเล่นเกมแล้วนะครับ ผมอยากใช้เวลาอยู่กับพวกต้นไม้บ้างนะครับ ผมชอบ อยู่กับสีเขียวของต้นไม้เนาะ อ่า อีกในหนึ่งผมก็ชอบเล่นเกมแหละ แต่ว่า ไหนๆก็เป็นยูทูบเบอร์แล้วนะ ก็ทำคลิปไปด้วยแล้วกันนะครับ ปลูกผักไปทำคลิปไปนะครับ สำหรับคนที่กำลังติดตามผมอยู่นะ ก็ หรือใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมจะมี การปลูกพืช ไว้สำหรับกินปลอดสารพิษรอบบ้านนะครับ เรื่อยๆนะคุณผู้ชมก็เห็นแล้วก็นำไปทำตามได้นะ เดี๋ยวเราพาไปดูเดี๋ยวผมพาไปดูต้นแม่นะฮะ อ่าไปดูต้นแม่กันนะครับ มันจะมืดหน่อยนะตอนนี้สามทุ่มแล้วนะครับ นี่คือต้นแม่ที่ผมซื้อมายี่สิบบาทนะครับกับ เอ่อ นี่นะฮะ นี่คือต้นแม่เขานะครับ นี่คือยอดนะครับ ที่มันออกจากต้นแม่นะ ถ้าเปิดแฟลชอะ นี่นะฮะนี่คือต้นแม่นะครับ นี่นี่คือยอดนะครับ นี่ยอดเนี้ยเราจะตัดไว้กินนะครับผักปังเนี่ย นี่คือต้นต้นแม่นะครับที่ผมได้มาว่าอวบใหญ่น่ากินมากนะครับ มันก็จะเป็นกิ่งที่เขาตัดมาแล้วก็มาปักนะครับ แล้วผมก็ซื้อมานะ เป็น อย่างเงี้ยยี่สิบบาทนะครับ จากนั้นผมก็มาปลูกลงดินนะครับทำดินให้ร่วนซุยมีขี้วัวล้อมรอบนะครับ แล้วก็ทุกๆสองสัปดาห์หรือสิบห้าวันหรือครึ่งเดือนเนี่ย ผมจะโรยสูตรสิบห้า กับขี้วัวสูตรสิบห้าเนี่ยจะใช้ประมาณแค่ช้อนช้อนชาครับโรยๆทั่วๆบางๆนะครับ มันก็จะแตกยอดออกมาดีมากนะครับผสมกับขี้วัวรดน้ำเข้าไปนะครับ นี่ ดูยอดนี้ฮะนี่ผมไว้นะครับ นี่นี่ดูยอดนี้ฮะ คุณผู้ชมจะเห็นว่ายอดเนี้ย มันแตกยาวออกมาเห็นไหม ยาวเป็นงูเลยนะครับเลื้อยไปเรื่อยนะครับ เออเลื้อยไปเรื่อยที่ผมปล่อยให้มันเลื้อยเนี่ยเพราะว่าผมจะขยายพันธุ์จากต้นแม่นะครับ ซึ่งผมซื้อมาแค่เดือนกว่าๆเองคุณผู้ชม เจอทั้งเอเคมีทั้งอินทรีย์นะครับ นี่นี่ก็มีแมงมากินบ้างนะ นี่แต่ละข้อตานะฮะ นี่เราตัดตรงนี้ปั๊บเราตัดตรงนี้ปั๊บแล้วเราเอา ตรงด้านล่างเนี่ยไปปักดินนะครับมันก็จะงอกรากเหมือนช่วงต้นคลิปนะครับ เนี่ยนะฮะ ผมจะได้อีกหลายต้นมากๆเลยนะครับเมื่อผมปล่อยให้มันเลื้อยไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้มันกินสารอาหารเข้าไปเรื่อยๆนะฮะไอ้พวกนี้นะครับผมผมโรยไปมันก็จะได้นะครับ นี่ได้หมดนะฮะมีพริกมี อะโวคาโดนี่ที่ผมชำมาไว้นี่ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปปลูกนะ เนี่ยฮะสังเกตได้เลยนะครับ ใบงามมากฮะเงางามมาก เมื่อผมมียอดผักปังไว้กินนะครับผมก็จะมีผักปลอดสารพิษไว้กินนะ ลวกกินกับน้ำพริกน้ำพริกปลาทูอย่างนี้นะครับ แค่นี้สุขภาพก็แข็งแรงแล้วนะฮะ นี่ยังมีกะเพราที่ผมหว่านอีกนะซื้อมาเจ็ดบาทใน Lazada นะฮะ นี่นะฮะ นี่มะเขือเทศตำส้มตำนะครับ ขึ้นหมดแล้วนะมาหว่านทิ้งไว้กับ พีชมอสนะครับผสมกับดินทั่วไปนะครับ อัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะ ก็มันก็จะโตของมันนะครับต้องมีพีชมอสกระตุ้นนิดนึงนะ ก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากคุณผู้ชม ที่กำลังอยากจะปลูกผักไว้กินรอบบ้านนะ เห็นคลิปนี้ก็กดติดตามไว้นะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมีเรื่อยๆ อันนี้ เป็นดินปลูกของผม เออ เดี๋ยวผมจะ รีวิวเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะว่าผมใช้ดินปลูกอะไรนะครับ เพื่อความร่วนซุย นะ ผมก็จะขยายพันธุ์เพิ่มนะฮะ นี่นะฮะ ได้อีกหนึ่งต้น อันนี้เดี๋ยวให้มันแข็งแรงเดี๋ยวผมจะตัด แล้วผมจะเอาท่อนบนไปปักอีกนะครับ เห็นไหมฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ ตรงนี้ผมก็จะตัดนะ ห้า หก เจ็ด ผมจะได้อีกเจ็ดกระถางหรือเจ็ดต้นเลยทีเดียวนะ ไว้สำหรับกิน หรือใครจะมาซื้อผมก็ขายนะฮะ กระถางละยี่สิบ เนี่ยฮะ เศรษฐกิจพอเพียง เอ่อ อยู่กับต้นไม้มันก็มีความสุขดีครับ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังสนใจปลูกต้นผักปังหรือผักปลอดสารพิษไว้กินนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวยมากเลย ยังไงก็ต้องตัดนะฮะคลิปนี้ จึ๊บ สวยจริงๆนะครับ